สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ เอา เดี๋ยวพามาดูผานยกร่องครับ เดี๋ยวแจ้งปรับราคาใหม่ครับผมนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งครับ เป็นผานของยี่ห้อ LCS ครับ เนี่ย มี LCS ครับ เป็นบัวใหญ่ครับ บัวใหญ่ ลูกปืนใหญ่เนาะ อันนี้ลูกปืนแน่นๆ เลยนะครับ ลูกปืนแน่นๆ ครับผม น็อตนี่ครบทุกจุดนะครับผม น็อตก็สิมีน็อตใบผานนะครับ บ่มีตัวหนึ่ง เดี๋ยวใส่ให้ครับตัวนี้นะครับ ลูกปืนแน่นๆ ครับ พร้อมใช้งานครับผม ใบผานเหลืออยู่ประมาณ 22 นิ้วเนาะ ปกติมันเป็นใบ 24 แต่ว่าก็ตามสภาพการใช้งานครับ ผานมือสองเนาะ ก็ต้องผ่านการใช้งานมา ใบผานก็จะยังบ่เต็มนะครับ โครงนี่บ่มีแตก บ่มีร้าวครับ บ่มีออก บ่มีดามนะครับ ก็สีก็มีหลุดลอกแน่นะครับ ตามธรรมดาเนาะ ตามการใช้งาน แต่ว่าโครงบ่แตก บ่หักครับ บ่บิดนะครับผม นี่ ลูกปืนก็เป็นลูกปืนเบอร์ใหญ่ครับ <coughs> นี่ครับ เบอร์ลูกปืน เบอร์ลูกปืนนี่เป็น เดี๋ยวเด้อ นะครับ เป็น 255 ครับ เบอร์ลูกปืน 255 นี่เป็นลูกปืนเบอร์ขนาดใหญ่ครับ เป็นลูกปืนเบอร์ขนาดใหญ่เลยนะครับ ใหญ่กว่าปกตินี่ ถ้าเป็นลูกปืนเบอร์น้อยนะครับ คืออย่างเช่นตัวนี้ ตัวนี้เป็นลูกปืนเบอร์น้อยนี่ก็ ราคาก็ของใหม่ๆ นะครับ ก็ซุมื้อนี้ราคา 17,000 18,000 นี่ ลูกปืนนี่ก็สิบ่เกินเบอร์นี้นะครับผม เป็นเบอร์น้อย ส่วนมากนี่เบอร์ใหญ่นี่น่าจะอยู่ประมาณราคาราวๆ ประมาณ 18,000 ขึ้นนะครับผม นะครับ อยู่ประมาณ 17,000 18,000 นะครับ ผมคิดว่าเนาะนะครับ แต่เป็นลูกปืนเบอร์ขนาดนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผม ราคาผมขอแจ้งปรับใหม่เนาะ ปรับราคาอยู่ที่ 13,500 บาทครับ ขายด่วนครับผม นะครับ 13,500 บาท ต่อรองได้นิดหน่อยครับผมนะครับ ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ ถือว่าแบ่งๆ กันไปใช้ครับ 13,000 นะครับผม 13,500 บาทครับ ราคาก็ ถ้าจะเทียบกันว่าก็แพงกว่าผานขุดมันอยู่ <laughs> นิดหน่อยครับ แพงกว่านิดหน่อยนะครับ บ่เกิน 2,000 ผานขุดมันก็บ่น่าจะต่ำกว่าหมื่น 11,000 12,000 นะครับผม นะครับ อันนี้ขายให้ราคาถูกๆ ครับผม รับประกันโครงบ่มีแตก บ่มีหักนะครับ บ่มีดามนะครับผม สภาพงามๆ ครับ รูสลักแน่นๆ ฟิตๆ ครับ นี่ มีสองรูครับ เอานะครับ เอา ผานตัวนี้ครับ ใส่ตั้งแต่รถขนาด 40 แรงม้าขึ้นไปครับ 40 แรงม้าถึง 51 แรงม้าครับ โครงหนักครับ ตัวนี้โครงก็เหล็กหนักๆ เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ความยาวอยู่ที่ 1 เมตร 53 ครับ สำหรับรถรุ่น L นะครับ คูโบต้าก็จะรุ่น L40 นะครับ ถึง L5018 นะครับผม ถ้าเป็นยันมาก็ 39 ได้บ่ ก็น่าจะพอได้ครับ <laughs> น่าจะพอได้ แต่ว่า 39 นี่ต้องขยับช่วงเข้าอีกนะครับ หรือว่า L40 นี่ก็ต้องขยับเข้าอีก เพราะว่าตัวนี้เขาขยับมาสำหรับรถ 50 แรงครับ นี่รถขนาด 50 แรง ใบผานยังใบ 22 นิ้วครับ นะครับ ราคา 13,000 หายากครับ ราคา 13,500 นี่หายากครับ อันนี้งามครับ รับประกันนะครับ ลูกปืนดี พร้อมใช้งานครับ ราคา 13,500 บาทครับ ยี่ห้อ LCS ครับผม นะครับ สีก็ตามสภาพนี้เลยนะครับ สีอาจจะบ่งามปานใดนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพนี่งามครับ พร้อมใช้งานนะครับ รูน็อตนี่ยังครบนะครับผม ลูกปืนนี่แน่นๆ ครับ ฝาเฝอยังครบเบิดนะครับผม นี่ เอา ขายด่วนครับ ผู้ใดสนใจจั่งติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ สำหรับคูโบต้า L50 นะครับ L47 L45 นะครับ ยันมาก็รุ่น YM นะครับ 51 แรงนะครับ 39 51 แรงนะครับผม บ่เกินนี้นะครับ เพราะว่าโครงนี่บ่เกินรถ 50 นะครับ โครงผานนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 13,500 บาทนะครับผม เอา ต่อรองในนิดหน่อยครับ มารับเอาเลยนะครับผม นะครับ ร้านอยู่อำเภอตาการครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม นะครับ กะถ้าจัดส่งกะคิดตามระยะทางละพี่น้องนะครับผม แต่ว่านี่คือราคารับเองครับ นะครับ เปิดให้บ่แพงครับผมนะครับ มาเอาเลยนะครับ ราคา 13,500 บาทครับ ต่อรองก็ได้นิดนิดหน่อยครับ <laughs> เหลือบ่หลายครับ ส่ำแบ่งกันไปใช้ครับผมนะครับ แบ่งกันไปใช้นะครับ เริ่มจะเข้าฤดูกาลแล้วกะถืกกว่าของใหม่ก็หลายพันครับ ถืกกว่าของใหม่ก็หลายพันอยู่นะครับ ก็ลดต้นทุนลงไปอีก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันดีคือตรงที่ว่าได้ลูกปืนใหญ่นะครับ ลูกปืนใหญ่บัวใหญ่นะครับ นี่นะครับ ราคา 13,000 นะครับ 500 นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาเลยครับ ติดต่อได้ที่ครับ 080 นะครับผม 282 9258 ครับ 080 282 9258 ครับผมนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาครับ ด่วนๆ ครับ เอา ราคานี่ก็บ่เคยขายต่ำปานนี้จักเทื่อนะครับ <laughs> นะครับ ถือว่าแบ่งกันไปใช้ครับ นะครับ ใกล้จะเข้าสู่ฤดูกาล จักหน่อยยกร่องมันครับ เอา ผู้ใดหาอยู่ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ